คุณไมค์เจ้าของโปรเจกต์เป็นยังไงบ้างในที่สุดวันนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ครับผม ในที่สุดเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับโปรเจกต์กว่าหลายปีเหมือนกันนะครับผมที่คิดเอามานะครับผมและสุดท้ายก็มาลงเอยที่เป็นแวมไพร์นะครับผมแล้วก็ Super A-list Cast ของเรา อย่างที่ทุกคนเห็น โอ้โห
เวอร์มาก
กว่ากว่าจะได้กว่าจะได้พวกเขามาคุณต้องยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหน
ยากเย็น
ก็จริงๆก็คือบางคนเราก็แบบว่าคุยกันเขามาเสนอเราเราเสนอกลับอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ ชี้ตัวเลยค่ะชี้ตัวได้เลย
ใครมาเสนอตัวเราให้เรา
เอ้ย
ใคร
อย่างนี้ดิ
ใครเกิดแลกเปลี่ยน
เฮ้ย เสมอนะเสมเสมอเสมอนะ
เออ
เสมอมาเสนอกลับครับผมอ่าก็เป็นโปรเจกต์เอ่อนักแสดงแลกเปลี่ยน
เออ
ครับผม แล้วก็
โครงการแลกเปลี่ยน
จริงๆทุกคน จริงๆทุกคนเนี่ยคือเอาถูกอันนี้อันนี้ถูกฉุดกระชากลากถูมานะครับผม
โอ้เหรอ
ล็อกคอมาเลยใช่ผมมามา แล้วก็ จริงๆทุกคนเนี่ย friend circle เดียวกันอยู่แล้วก็คือแบบว่าทุกคนก็รู้จักกันอะไรเงี้ยคือแล้วผมเป็นคนชอบทำงานกับคนที่เรารู้สึกว่าเราทำงานแล้วจะสบายใจเราทำงานแล้วเราจะมีความสุขเพราะตอนนี้เราเอาความสุขเป็นที่ตั้ง
อ่า ค่ะ
เราก็เลยเลือกคนที่เป็นเพื่อนแล้วก็เขาก็ support เรา เราก็อยากที่จะ support เขาด้วย แล้วก็เอ่อ support ซึ่งกันและกัน มันก็จะทำให้งานออกมาดี แล้วก็มีคุณภาพ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมไม่ได้เลือกเพียงเพราะแค่ว่าเราเป็นเพื่อนกัน แต่ผมเลือกเพราะว่าเราทุกคนมี mindset เดียวกันว่าเราต้องการทำผลงานที่มีคุณภาพ
อ่า
ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ทั้งหมดคือเหล่านักแสดงที่ต้องการทำผลงานให้มีคุณภาพ แล้วก็ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองและก้าวไปข้างหน้าแล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการทำงานในกองเนี่ย มันจะมีแต่ความตั้งใจ มันจะมีแต่ passion และ ผมคิดว่าการจะทำงานให้ดีได้อย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องมี passion
อืมอ่ะให้คุณไมค์เลือกทีละคนเลยว่าเราดิวแต่ละคนยังไงบ้าง ไป ดึงดูดเข้ามายังไง
ดึงดูดเข้ามายังไง
เอ่อคือจริงๆ เอาถ้างั้นก็ เริ่มจาก
อ่ะเอาแค่
ใครก็ได้แล้วแต่คุณ
อ่ะ คุณรีเบคก้าค่ะ
เบค เบคก่อนแล้วกัน เพราะว่าจริงๆก็จริงๆเบคเป็นคนแรก เป็นคนแรกที่ เอ่อคุยเรื่องแวมด้วย
อ่า
เพราะว่า คือจริงๆผมมีโปรเจกต์นี้อยู่แล้วในหัว แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะให้มันเป็นตัวละครแบบไหนดี จะเป็น เอ่อ เอเลี่ยนจะเป็นอะไรนู่นนนี่อะไรเงี้ยเราก็ยังคิดไม่ออกแต่ว่า พอเห็น รีเบคก้าแพทริเชียอาร์มสตรองเนี่ยชื่อเต็มเลยนะ
ได้
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ ผุดขึ้นมาในหัวเลยว่าแวมไพร์
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์แวมแล้วก็คือเราก็คือเริ่มเป็นโปรเจกต์แวมเราก็แบบ develop ในหัวมาเรื่อยๆว่าแบบ เป็นยังไงดีเขียนยังไงต่อดี แล้วก็ค่อยๆมีตัวละคร อื่นๆมาเรื่อยๆ
ขึ้นมาอ๋อ
ใช่ก็มาต่อที่คุณเจฟซาเตอร์เราเจอกันในช่วงเอเชีย
ครับผม
ปุ๊บเสร็จเราก็อย่างที่บอกเราเซ็นสัญญาปีศาจแลกกัน
เออ
ครับผม
สัญญาปีศาจ
<laughs> ใช่
สัญญาปีศาจแลกเปลี่ยน
sign the sign the contract with the devil
ใช่ไม่รู้ว่าใครเป็น
เออ
Devil ในกรณีนี้แต่ว่าครับผม
โอเค แล้วก็เลยเอ่อก็เลยโปรเจกต์มันก็เลยชัดขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เหมือนแบบว่าเริ่มต่อจิ๊กซอว์เริ่มต่อจิ๊กซอว์แล้วก็แบบว่าได้มีนิ้งกับน้องเฟิร์สเนี่ยคือเขาเข้ามาร่วมด้วยแล้วก็มีลุคอีก ซึ่งลุคก็เพิ่งรู้จักกันเมื่อไม่นานแล้วแบบอยู่ๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย character เนี้ยมันเหมาะกับตัวหนึ่งที่เราเขียนเอาไว้ ที่เราคิดเอาไว้ว่ามันจะต้องมี character ตัวนี้เราก็เลยแบบเฮ้ยลุค you อยากเล่นอะไรที่มันแปลกใหม่ไหมอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เอ่อนิ้งเราเคยร่วมงานกันอยู่แล้ว ผมก็เลยไปล็อกคอมาแล้วบอกนิ้ง
เรื่องนี้แหละ
มาเล่นกัน เรื่องนี้แหละ
หนูถามว่าหนูได้เป็นคนหรือยังคะพี่ไม้บอกยัง
ก็ยังไม่ได้
เฮ้ยอย่า spoil ดิอย่าเพิ่ง spoil
เออ
อาจจะไม่ได้เป็นคนที่อาจจะอาจจะอาจจะอยู่
ตรงนี้มีใครเป็นคนบ้าง
ไม่หนูหันมา
ไม่ได้ครับไม่ได้บอกไม่ได้ครับเฟิร์สหยุดอย่าพูด
ครับ
พี่รู้ว่าว่าน้องกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง
มันจะเงียบไปครับ
เออ
เป็นคนไหม
เฟิร์สเป็นคนไหมไม่รู้
เป็นคนหรือเปล่า
ครับผมเป็นคนหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ยังไม่มีใครรู้ครับโอเค เราพูดถึงไหน
จิ้มทีละคน
แล้ว
จิ้มทีละคนเมื่อกี้โอเคครบแล้ว
First
อ่าเหลือ First First ก็เป็นน้องรักที่เราสนิทกันนะครับผมแล้วก็เอ่อคือมันมี character ตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยมันมันต้องเกือบหลุดแล้วไหมล่ะ
เฮ้ย
เดียวเกือบแล้ว
เฉียด
ที่มันต้องเป็นเขาใช่ที่มันต้องเป็น First แล้วรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือน้องอ่ะเขาก็เคยบอกกับเราว่าแบบเออเขาอยากจะเล่นอะไรที่มันแบบแตกต่างอะไรเงี้ยแล้วคือที่ผ่านมาเขาได้แต่บทแบบ cute ๆเพราะเขาเป็นคนน่ารักอะไรเงี้ยครับผมเราก็เลยแบบว่าเราก็เลยมอบบทนี้ให้เขาซึ่งแบบเขาน่าจะสะใจกับบทนี้มาก กลายเป็นว่าผมเองที่เล่นไม่ได้
เพราะ
ไม่กล้าจ้องตา
อ๋อ ก็ยังขำทุกคนอยู่
ขำทุกคนอยู่ผมเส้นตื้นมาก
ยกเว้น
เว้นเจไม่ขำ
เจฟที่ต้องได้เลย
จริง ๆ ตอน pilot ก็เกือบขำเหมือนกันแต่ผมฮึบเอาไว้ได้ เพราะว่าในหัวมีแค่เรื่องเดียวเลยคือค่า โอ ที ค่า โอ ที
ใช่
ผมก็เลยฮึบไว้เป็นสิ่งเดียวที่กดเส้นตื้นของผมได้
ใช่ ซึ่งเราก็จ่ายจริง ๆ เข้าที
ครับ
ครับอยู่ดีครับผม
ครับผม
ณวันเนี้ยเออหรือน้องลุก
อ่ะลุกลุกพูดไปแล้วครับพูดไปแล้ว
อ่ะณวันนี้เนี่ย ความความทุ่มเทของเราเนี่ย มันเดินทางมาถึงที่จุดจะเริ่มต้นแล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ เอาจริงๆผมเครียดมากนะ สภาพผมเป็นแบบเนี้ยคือจริงๆ เมื่อวานผมมานั่งยกโต๊ะยกเก้าอี้อยู่ แล้วก็ตอกตะปูอยู่บนเวที แล้วก็ผมขึ้นไปโปรแกรมไฟเองนะ
ได้นอนไหม
โชว์นี้ผมเพิ่งคิดเมื่อเช้านะรู้ป่ะโชว์โชว์ที่เกิดขึ้นวันเนี้ย
เออ
เพิ่งคิดเมื่อเช้า
เออ
ผมมาตั้งแต่ห้างเปิด มาคิดเมื่อเช้าเลย
เออ
แล้วก็เนี่ยจนจบ แล้ววันเนี้ยคือถ้าผมกลับไปอะคือผมสลบเลย ตอนนี้เหลือแค่กายหยาบแล้วนะ จิตผมไม่อยู่แล้ว
อีกนิดอีกนิดขนาดนี้ต้องงงต้องระดับฮอลลีวูดแล้วล่ะ
โอ้ระดับฮอลลีวูดเลยเหรอครับ อันนี้ก็เอ่อขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีในอนาคตล่วงหน้านะครับ
เริ่มหาหรือยังคะ
จริง ๆ วันนี้ที่ชวนมาคือ
เปิดเปิดรับได้เลย
สปอนเซอร์ครึ่งหนึ่งเลยนะ
เปิดรับได้เลยตอนนี้
เปิดรับเลยครับ เปิดรับเลยครับ ใครที่อยากจะร่วมทำงานกับเรานะครับ บริษัท เอ็ม ดี เอ Entertainment นะครับ ก็เปิดที่จะเอ่อ co กับหลาย ๆ ที่เลยเพื่อพัฒนาให้คุณภาพของซีรีส์แล้วก็หนัง แล้วก็ไม่ใช่แค่ซีรีส์หนังนะครับผมแต่พวก part หนึ่งของ Entertainment ทุกอย่างนะครับผมให้ยกระดับขึ้นไประดับสากลครับผม
แต่เห็นภาพแล้วคือมันมันเหมือนโปรเจกต์ซีรีส์ดีๆ เรื่องที่เราเคยได้ดูเลยของต่างประเทศของอะไรอย่างเงี้ย
คือจริง ๆ ที่ผ่านมาไมค์ไม่เคยได้เล่นบทที่ไมค์รู้สึกว่าได้ได้ใส่ความเป็นตัวของตัวเองเข้าไป แล้วก็ไม่เคย
ไมค์ก็เลยเขียนเองซะเลย
ก็เลยเขียนเองซะเลย และที่ผ่านมาก็รอมานานมาก ตอนแรกกลับมาไทยแล้วเนาะก็แบบอ่ะเราก็รอเป็นปี แต่บทที่เข้ามาแล้วมันยังไม่ใช่ เราอ่านแล้วมันยังเหมือนเดิมอยู่มันยังเป็นแบบเขายังมีมุมมองที่เขายังมองเราเหมือนเดิมอยู่ว่าเอ้ยไมค์ก็ต้องไปเล่นเป็นบทแบบนี้ character แบบนี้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 เท่านั้นอะไรเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าเราขืนเรารอเนี่ย เราคงแบบได้กลายเป็นแวมไพร์จริงๆ คงแบบว่าแก่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
หลีกเลี่ยงจะพูดคำ
ไม่รู้จะ
ๆเราหลีกเลี่ยงจะพูดคำนี้ใช่ไหม
จะแก่ไปเรื่อย
เราจะขอ
เป็นแวมไพร์เลย
ตัดท่อนเมื่อกี้ออกได้ไหมครับ เราจะเป็นแวมไพร์จริงๆ แล้วจบแค่นั้นพอ
ทุกคนไม่มีใครว่าแก่หรอก
บอกใครบอกใครให้ตัดออก
แวมไพร์แวมไพร์แวมไพร์เฮ้ย
อันนี้เขาไลฟ์พี่อันนี้เขาไลฟ์เออ
แก่ไม่ได้
คนไหนไลฟ์ครับเมื่อกี้นี้
บอกใครให้ตัดออก
ไปแล้วเนี่ย ไม่ได้
แวมไพร์แค่อยู่นานเฉยๆ
เออ
อยู่มานาน เอาจริงๆจริง ๆ แล้วเรื่องแวมไพร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับ true story เป็นเรื่องเกี่ยวกับ base อ้าวทำไม
นี่จริงๆแล้วพี่ไม่ใช่คน
สรุป
ผมขำกองเชียร์
สรุปพี่เป็นใครนะ
เล่าไปหมดแล้ว
ทำเราไม่ทำเรา
ไม่ครับผู้จัด
ผมพูดพูดแค่นี้แล้วกันว่า ซีรีส์ Vamp the Series เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตรักของตัวเอง
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
based on true story
โอเค
โอเค
ยกเว้นส่วนที่เมื่อกี้ขี่คอและปาดคนคอคนนั้นไม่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 นับ
ที่โดดตึกสามชั้นนี่ไม่เกี่ยว
เออถามนิดนึงโดดตึกสามชั้น
โดดตึกสามชั้นครับ
ยังไงเล่าให้ฟังสักนิด
คือวันนั้นเนี่ยเอ่อผมไปถ่ายซีนหนึ่งอยู่แล้วผมกลับมาคือแบบว่าอ่ะมันมีเดือดโดดตึกสามชั้นแล้วเขาก็เป็น stunt อยู่ ทีนี้เนี่ยคือเอ่อมันจะสว่างแล้วผมก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้แล้ว เราทำเองแล้วกันผมก็เลยแบบว่าอ่ะพี่ถอดสลิงผมเอาติดสลิงเอ๊ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วผมก็เอากล้องเสียบปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะเข้าไอ้ body cam แล้วก็ยกไฟเองแล้วผมก็พี่ยกผมขึ้นเลยไม่ต้องคิดอะไรแล้ว ยกผมขึ้นเลยไม่ต้องทดลองไม่ต้องอะไรก็ยกขึ้นไปแล้วก็ผมก็แบบอ่าหนึ่งสองสามพร้อมครับผมก็กระโดดลงมาเลยประมาณ สามสี่ รอบได้แล้วก็แบบจริง ๆ ผมเป็นคนกลัวความสูง แต่วันนั้นลืมไป เพราะว่ามันมีอันอย่างอื่นที่น่ากลัวกว่าความสูงคือค่าโอที
โอทีโอเค
เข้า
กลับมาเหมือนเดิมเรื่องเดิม
โอที
เรื่องนี้ทำให้เราลืมความกลัวทุกอย่างใช่ เรื่องนี้ทำให้เราลืมทุกอย่างได้
ก้าวข้ามหลาย ๆ อย่างได้
ก้าวข้ามความกลัวก้าวข้ามหลายๆอย่างได้ใช่ ใช่ครับผม
ฝากโปรเจกต์นี้นิดนึงพี่มา
เอ่อคนอื่นพูดบ้างไหมครับผมพูดคนเดียวเลยเจ็บคอมาก
คุณเป็นเจ็คสัก
อ้าวเฮ้ย
ฝาก
ฝากทีละคนไหมแบบว่า
อ่ะได้ได้ได้
อ่าทุกคนทุกคนจะได้พูดเท่ากัน
อ่าโอเคนี่ขอเริ่มก่อนเลยละกันถ้าเท่าที่พี่ไมค์พูดไปเมื่อกี้เราน่าจะเห็นถึงความตั้งใจของพี่ไมค์แล้วนะคะ ว่าเขาทุ่มเทขนาดไหนกับโปรเจกต์นี้ ก็ฝากโปรเจกต์แวมพี่ไมค์ไว้ด้วยนะคะ ก็ นิ้งว่าด้วยความที่เนื้อเรื่องของพี่ไมค์เนี่ยบวกกับสไตล์ของผู้กำกับอะไรเงี้ยที่ทำให้ภาพที่เราชมกันตอน pilot เนาะมันออกมาแบบเท่แล้วก็ออกมาแบบน่าสนใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะความแบบเอ่อความละเอียดของเขาที่เขาลงใน detail ในทุกๆทุกๆอย่างที่เขาอยากให้มันตรงออกมาในภาพในหัวเขามากที่สุดอะไรเงี้ยเออก็ฝากโปรเจกต์พี่ไมค์ค่ะ เขาตั้งใจมากจริงๆเหมือนที่ทุกคนได้ยินกันเมื่อกี้ค่ะ
เฟิร์สค่ะ
ครับครับก็ฝากแวมด้วยนะครับผมก็อย่างที่ไม้พี่ไม้บอกเนาะว่าโปรเจกต์เนี้ยจะทำจะยกระดับซีรีส์หรือว่าหนังเนี่ยให้มันสูงขึ้นไปอีกเนาะให้มัน go inter แล้วก็มีคุณภาพเพิ่มเพิ่มขึ้นอีกอะไรเงี้ยครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็จะเปิดกล้องแล้วเร็วๆนี้ใช่ไหมเปิดยัง
ฮะ ฮะ
เปิดยังยังอ่ะยังไม่พูดเหรออ๋อยังไม่เปิดเอ้ยไม่รู้เอาเหรอจริงปะ
โอ้ตรง
เอาเป็นว่าฝากฝากด้วยนะครับฝากด้วยก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตาม
เปิดเปิดกล้องมาเช็ดทำความสะอาด
อ่าใช่
แล้วก็
มันมัวหมดแล้วใช่ไหมครับพี่เจฟ
อ่าพี่เจฟพี่เจฟบ้าง
พี่อุตส่าห์หลีกเลี่ยงไม่ตอบวันถ่ายอ่าของผมก็จริงๆก็ผมอะเห็นตั้งแต่ day one เลยว่าพี่ไมค์แบบคิดอะไรมายังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นสไลด์นั่นของเขาเลยที่เขาแบบว่าพี่ก็อยากให้เจฟมาเล่นของพี่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นแววตาเห็นความ passion ของเขามาตลอด ผมพูดตามตรงวันแรกก็ยังไม่รู้เลยว่าจริงๆที่พี่อธิบายผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าพี่มี passion มากๆพี่อยากทำสิ่งนี้จริง ๆ แล้วก็แบบเชื่อว่าตัวเองจะทำสิ่งนี้ได้จริงๆ ผมก็เลยตอบตกลง เพราะว่าผมเห็น passion ตรงนั้นจริงๆพี่ แล้วก็ฝากทุกคนด้วยซีรีส์นี้เป็นเป็นซีรีส์ที่พี่ไมค์ใช้เวลาทั้งชีวิตแล้วก็ passion ทั้งชีวิต แล้วก็ประสบการณ์ทั้งชีวิตเลย มา
บ้าน
พยายาม
รถตอนนี้ทั้งชีวิตก็ไป
ใช่ก็คือตอนเนี้ยก็คือรถก็ไม่มีแล้วใช่ไหมตอนเนี้ยเราขายเพื่อมาทำ pilot ใช่ไหม
ขายบ้านขายรถนี่เพื่อมาทำ pilot อันนี้ตัวเดียวนะครับ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามจริงๆ แล้วก็นักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆ แล้วก็ผมเองในฐานะนักแสดงคนหนึ่งก็อยากจะบอกว่าก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ครับ
ครับผมเบกกี้มา
เบกกี้
เบกกี้โอเค ก็ฝากแฟมนะคะ ก็ทุกคนตั้งใจมาก ๆ แล้วก็อย่างที่พี่ไม้บอกว่าทุกคนก็อยากให้มันออกมาดีที่สุด เชื่อว่าทุกคนจะทีมงานนักแสดง everyone เลยจะตั้งใจให้ถึงที่สุดจะทำการบ้านให้หนัก ๆ แล้วก็พี่ไม้มี passion ที่สูงมาก ๆ เรื่องนี้แบบว่าเวลาเล่าให้ฟัง well what you've told me about Vamp
Yeah, no.
<laughs> what you told me about Vamp um หนูเชื่อว่าทุกคนจะเห็นถึงความตั้งใจ แล้วก็มันเป็น storyline ที่หนูรู้สึกว่า mysterious dark น่าค้นหา เราก็อยากให้ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็รอติดตามไปด้วยกันนะคะฝาก Vamp the Series ด้วยนะคะ
Thank you.
You're welcome.
นะคะ
ก็จริงๆเอ่อซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็น romantic comedy นะครับผมก็
เออดูจาก trailer แล้วดูเป็นโรแมนติกมากเลย
เป็นแนว
ตรงไหน
comedy
เจี๊ยบเลย
เรื่องนี้เป็น romantic comedy ครับผมพูดเลยเป็น romantic comedy จริงๆครับ
อ่า
อันนี้ไม่ได้ล้อเล่น หน้าผมดูจริงจังมากตอนนี้
ใช่ มันมีมันมี part ที่ไม่ได้โชว์ในในตัว trailer นะ
ใช่ใช่ใช่เรายังไม่ได้โชว์ครับผมเพราะว่าเรา
อีกเยอะอีกเยอะ
ไม่ต้องการ spoil จนเยอะเกินไปครับผม
แต่ที่ผ่านมาตลอดรายการ spoil ไปทุกเรื่องแหละทุกเรื่องแล้ว
หลุดไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ <laughs> ก็ยังไงก็ฝากบริษัท เอ็ม ดี เอ Entertainment ของไมค์ด้วยนะครับผม และโปรเจกต์แรกของพวกเรานะครับผมก็คือ Vamp the Series นะครับผม ซึ่งเราจะ
เร็ว
อ่ะ
บอกไม่ได้
อ่ะ
เราจะเร็วๆนี้ครับผม
เราจะเร็วๆนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ